หน่อย
โอ้ทุกคนจ๋า
หาถุงให้หน่อย
ไอ้ล่ำปูอะไรมันใหญ่ขนาดนี้วะล่ำเอ้ย
ปูอลาสก้า
ทุกคนครับวันนี้วันเกิดแฟนผมนะ เราจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์เขากัน เนี่ยครับมาแล้วครับ
เพื่อ
เอาซื้อเค้กมาให้
ซื้อเค้กมาให้นะ
เป็นไรอ่ะฮะ ร้องไห้ทำไม ตามันอยากจะชิมอ่ะจะให้มันตาชิมสักหน่อยนึง เห็นไหมมันร้องมันขอ
ไม่ให้ชิมแฟนซื้อให้
สวัสดีครับทุกคนครับพบผมช่อง Gx Too นะครับผม วันนี้พาทุกๆคนเลยมาหาจับปูจับปลากันข้างๆลำธารนะครับทุกคนครับ ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะพี่นะมากับไอ้ล่ำแล้วก็ไอ้ต้นนะครับผม นี่ ตอนนี้กำลังโซโล่หาปลากันใหญ่ครับทุกคน นี่เนาะ ก็ลำธารเส้นเล็กๆพี่ในหมู่บ้านสายนี้นะครับ
ตัวนิดเดียวเอง
ได้อะไรวะ กุ้งเหรอ ไอ้ล่ำได้แล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกัน
ได้ลูกปลา
นี่อะไรเนี่ย
กุ้ง
เอาตัวมันเล็กยังวะ อ่ะ
ได้ปลาปกติเลย
เหรอ มันไม่ค่อยมีปลาหรือไงวะเนี่ย เอาปูอ่ะล่ำหาปูให้ได้เยอะๆเดี๋ยวเราจะเอาปูไปทำส้มตำกิน ลมแรงมากครับทุกคน
ที่กระต๊อบมึงโคตรเย็นเลย
ใช่ไหม
ใช่
ลมแรงตลอดเลยใช่ไหมที่กระต๊อบอ่ะ
หนาวด้วย
หนาวด้วย นี่คือผักแว่นนะทุกคน นี่สามารถกินได้นะครับนะกินสดๆก็ได้เอาไปกินกับจิ้มกินกับน้ำพริกก็กินได้นะผักแว่น ได้ปะ
ไม่ได้
ปลาวิ่งขึ้นมาเต็มเลยครับทุกคนเห็นปะนี่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ล่ำกับไอ้เจ้าต้น ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะปลาก็เลยหนีพวกมันสองคนเนี่ย <laughs> ว่ายทวนน้ำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต้นบอนนี้ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะ
กินได้
หมายถึงต้นของมันนะใช่ไหมล่ำต้นหรือใบ บอนนะกินได้ใช่ไหมใบเล็กๆอะนะ
ใช่
ใบมันกินได้นะครับทุกคน เป็นใบบอนที่กินได้นะ นี่นะครับ ล่ำบอกล่ำได้ปลา เอา ล่ำเอาใส่ถุงดีๆหน่อย
เอาละ
เอาเลย โอเค อันนี้คืออะไรนะเรา
ลูกอะไร
ลูกปลาไหลเหรอ โอ้โหทุกคนเคยเจอลูกปลาไหลไหม หน้าตาประมาณนี้นะคล้ายๆพยาธิยังไงไม่รู้ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปดีกว่า ให้เขาโตก่อน แล้วเราค่อยจับเขาใหม่นะครับ ปล่อยไปเลยลำ ตอนนี้ลำได้แล้วครับทุกคน
ปู
ไหน
นี่
โอ้โหล่ำจับมาเลย ได้ส้มตำละ นะเดี๋ยวกลับไป ให้ทิพวดีทำเมนูส้มตำให้สองแสบกิน นะสองแสบเคยกินส้มตำเปล่าไม่รู้นะ
ไม่เคย
ไม่เคยเดี๋ยวได้กินแน่วันนี้ มีไหมล่ำมีปูไหม
มี
เฮ้ยต้นไปดูดิเอาถุงไปใส่
เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เออ
โอ้
เอาถุงมามันจะหนีบมือกู
ไหนโอ้ยหลุด
เฮ้ย เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วจับใบ
ขอดู อาถุงกว้าง
โอ้โห กี่ตัววะล่ำ
สอง
สองตัวคู่เลยเหรอ
โอ้
ลมมันแรงแรงไปเหอะ ไหนตัวใหญ่เปล่าโอ้โห ใหญ่มากครับทุกคนตัวใหญ่มาก เหลือกี่ตัววะล่ำ
ไม่รู้
โอ้ โห สี่ตัวนะที่ล่ำได้ในบ่อนี้นะครับสี่ตัวแล้ว
หมดยังวะ หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอมึงลองจับดูดีๆ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ โอเคหมดก็หมด ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อ ทุกคนดูลายต้นไม้ต้นนี้ให้ดีนะครับ ดูลวดลายของเขา นะลวดลายของเขาสวยมากเลยแล้วกิ่งก้านของเขาแผ่ออกมาขยาย คือแบบให้ร่มเงาได้เยอะมากนะครับนะต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ เดี๋ยวมาดูปูกันได้กี่ตัวละ โอ้โหทุกคนเยอะเยอะอยู่นะนี่ เยอะอยู่นะ ผมว่าทำส้มตำหม้อหนึ่งอะได้แล้วเนี่ย นี่นะทุกคนนะข้างๆผักแว่นผักแว่นนี่กินได้แต่ผักนี้ก็กินได้เหมือนกัน นี่นะครับ ส่วนมากเขาจะไปกินกับลาบกันกินกับส้มตำก็ยังได้เลย นี่ผมจะเก็บไปกินโชว์ให้ทุกคนดูนะ ตอนเด็กๆผมเห็นเยอะมากเลยแต่ไม่ทราบว่าเขากินได้โตมาเราเพิ่งมารู้ว่ากินได้นะ นี่ผักนี้นะครับทุกคนจำหน้าตาเขาไว้นะดอกเขาออกสีเหลืองๆหน่อยนะแบบนี้สามารถกินได้นะครับ กินกับลาบกินกับส้มตำได้หมดนะครับผม ทุกคนตอนนี้ล่ำตะโกนหาผม เหมือนว่าจะได้บางสิ่งบางอย่างนะ ตัวใหญ่บอกว่าล่ำ ได้อะไรวะ นี่ปลาอะไรวะเนี่ย
ปะกัง
โอ้กินไม่รู้สึกอะไรหรอกล่ำไม่ปล่อยไป ปล่อยไปเถอะกินไม่รู้สึกอะไรเลยปลากั้งตัวหน่อยเดียว โอ้โห ดูท้องฟ้าดูก้อนเมฆทุกคนสวยมากเลยนะ นี่นะครับ ก้อนเมฆสวยมากเลยวันนี้ ต้นได้อะไรบางอย่างนะ ต้น ได้ปลาเหร
ใช่
อเปิดถุงให้หน่อยเลย ตัวใหญ่ปะตัวหน่อยเดียว โอเค เมฆไหม ลูกปลาเล็กๆปล่อยไปเถอะ ถ้าได้หอยอันนี้ใหญ่ๆก็เอาไว้นะ
โอเค
เราจะเอาไปต้ม
หน่อย
โอ้ทุกคนจ๋า
หาถุงให้หน่อย
ไอ้ล่ำปูอะไรมันใหญ่ขนาดนี้วะล่ำเอ้ย
ปูอลาสก้า
ปูอลาสก้าไม่ใช่แล้วมั้ง
ปูนา
ปูนาเหรอโอ้โหตัวใหญ่มากพี่ดูก่อน ไหนๆไอ้ล่ำโชว์เต็มๆหน่อยดิ เอาขอแบบเต็มๆหน่อยได้ไหม โอ้โห โอ้โห ดูกล้ามก่อนแค่ดูกล้ามก่อนเฮ้ยใครกล้ามมือแหย่เข้าไปมั่ง
นี่ไง
โอเค ใส่เข้ามา
ได้ปลาเต็มเลย
โอ้โห
นี่
ไหนโอ้โหมึงไปสวิงท่าไหนวะเนี่ย
ตรงนู้นอ่ะ
ใส่เข้าไปเลย
หอยแมงแปลกจังวะ
หอยแปลกๆดีว่ะพี่ตัวนี้
หอยปัง
พยาธิอยู่ในหอยป่ะวะหอยมันพิกลอ่ะ โหปลาใหญ่มากทุกคนดูเลย ลำหยิบขึ้นมาใส่ถุงให้หมดเลยวะ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้พอแล้วมั้งที่เหลือเก็บไว้ให้ชาวบ้านเข้ามาจับกันมั้ง
ยังไม่หมด มีอีกเต็มเลย
เหรอลงไปดูสักรอบหนึ่งถ้าได้น้อยก็พอแล้วแหละ เดี๋ยวจะเอากลับไปให้ทิพดี
ต้องวิ่งอย่างนี้
ทำส้มตำ เฮ้ย ผมใช้วิธีสวิงแบบนี้เหรอเมื่อกี้ โอ้โห แน่นอนจัด ได้ไหม ปลามันชอบท่าสวิงท่านี้เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ผักแว่นเต็มเลยนะเนี่ยผักแว่น ไอ้ต้นก็พยายามนะ พยายามหาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่กุ้งด้วยเหรอ โอ้โหทุกคนผักบุ้งก็มี ไหนหอย มาเอาหอยมา โอ้โหนี่เขาเรียกว่าหอยอะไรวะต้น หอยจุ๊บเหรอ
ไม่รู้
มันน่าจะผ่านมรสุมมาเยอะพี่หอย โอ้อ่ะลามามึงอ้าถุง ใส่เลย
หอยแก่
หอยแก่ใช่ไหมอ๋อมันผ่านมรสุมมาเยอะอะ ผมเจอยอดผักบุ้งสวยๆเลยนะนี่ นะทิพวดีชอบกินมากเลยแบบนี้ เอากลับไปให้เขา นะเดี๋ยวเราจะกินคู่กับขนมจีนนะต้องมีผักไปด้วยนะครับ สวยๆเลย นี่คือผักที่ปลอดจากสารพิษนะไม่มีใครมาปลูกแล้วก็ มาให้ปุ๋ยแน่นอนพี่ นะกินแล้วมีประโยชน์นะครับ ผักบุ้งนี้ก็ประโยชน์สูงนะ ได้ปะ
ได้ปะ
ไอ้ลูกปลาช่อน เอา
กูได้ลูกปลาช่อนเลย
ไหน อ่ะใส่มาแล้ว
ปลากลางเฮ้ยปลาช่อน
ได้อีกแล้วโอ้โห ตัวใหญ่นะเนี่ยล่ำ ใหญ่เลยครับทุกคนครับนี่นะ โอ้แสดงว่าห้วยตรงนี้เนี่ยปลาเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยว มันยังมีปลาเยอะกว่านี้พี่เดี๋ยวรอไอ้วันที่เขาน้ำแห้งจัดๆเลยอ่ะน้ำบนเขื่อนผมแห้งจัดๆเลยอ่ะเขาจะ ปล่อยให้ชาวบ้านลงไปจับปลากันนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้พี่ๆดูกันนะปลานี่ชาวบ้านได้กลับบ้านคนละ 4-5 โลอ่ะพี่เยอะมากนะครับช่วงที่น้ำลดน้ำแห้งเลยตรงเขื่อนนะ ชาวบ้านก็จะไปช่วยลุมกันจับเลยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกคนดูกันสักวันหนึ่ง อะไรอ่ะต้น
ลูกปลาช่อน
ลูกปลาช่อนเหรอโอเค ใส่มาเลยหอยตรงขามึงอีกนั่นน่ะ ไปอ่ะใส่มาเลย
อุ้ยอุ้ย ทีเดียวเอง
ได้เลยวะ โอ้โห โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหเต็มเลยทุกคน
อุ้ย เมื่อกี้กูไปทีเดียวเอง
โอ้โห ปลาโคตรเยอะ
อุ้ย อุ้ย
ปลาก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะพี่นะตัวใหญ่นะครับ
นี่
โหดูดิ ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้น โคตรหวานเจี๊ยบอ่ะ
ขอทิ้งนะ
เก็บไว้ให้ชาวบ้านเขามั้ง
ไม่ตามไปดีกว่า
นะ บ่อนี้ชาวบ้านเขาจะมาหากินอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็ผมก็นานๆเดือนหนึ่งไม่ ประมาณ 2-3 เดือนมาทีอะพี่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มาบ่อย ได้ไหม
ไม่รู้
โอ้ ได้ เข้าป่าลึกแม่งยังไม่ได้เท่านี้เลยนะเนี่ย โอ้เต็มเลย เข้าป่าลึกยังไม่ได้เท่านี้เลย ลงทุนซื้อตะคัด 200 กว่าบาท
เฮ้ย เฮ้ย
ได้เปล่า มาต้นมาตัวใหญ่ด้วยมา
เฮ้ยปู
โอมา หมดยัง
ไม่รู้
อ๋อปลามันไอปู ต้นปูนั่นตัวหนึ่ง ปลามันชอบปลากับปูมันชอบหลบอยู่ใต้สาหร่ายแน่เลยเนี่ยเห็นไหมพี่ เออว่ะ ได้เปล่า ทำไปทำมาเริ่มหนักแล้วเนี่ย ไอ้รอบคนละรอบสุดท้ายแล้วพอแล้ว
หมดแล้ว
นั่นตัวหนึ่ง ไปพอแล้วละพอแล้วเยอะแล้วแหละ
ล้างสวิงก่อน
ล้างสวิงก่อนเก็บไว้ให้ชาวบ้านเขากินกันบ้าง มันยังมีชาวบ้านที่ลำบากกว่าเราเยอะนะครับ โอเค
ขอกระโดดน้ำข้างบนทีนึงได้ไหมมาแล้ว
ปลาอะไรวะเนี่ย ฮะ
ขอกระโดดน้ำข้างบนทีนึงได้ไหม
ลุยเลย
คันชิบหาย
ลุยเลย
ไปต้น ไม่มีแล้วไปกระโดดน้ำ
ไปกระโดดน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อนไปเดี๋ยวซื้อน้ำส้มให้กิน ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปซื้อขนมจีนด้วย ไป
ตามเรื่องตามกินเหรอ
จะโดดตรงไหนวะล่ำตรงนี้เลยเหรอ ระวังนะเว้ยน้ำลึกนะ
ไม่กลัว
ว่ายน้ำเป็นกันหรือเปล่า
กันเลยทองครับ
ไปโดดแล้วขึ้นเลยพอเลย น้ำกว้างใหญ่มากทุกคน นะครับ ดูวิวภูเขาก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำส้มตำกินกันนะคะ ขอปูมันนี่
ปูไปเลย
มันจะต่ออ่ะ
โอ้โหได้ปูเยอะมาก
มันจับตัวนั้นให้หน่อย
ไหน ตัวเนี้ย
สบายแล้ว
นี่ มีตัวเนี้ยใหญ่สุดนี่ทุกคนดูอุ้ย ตัวนี้ใหญ่สุดได้เยอะมากเลยดู นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็มาปอกมะละกอครับ นะช่วยกันทำจะได้เสร็จไวๆสองแสบรออยู่ หน้าบ้านตอนนี้สองแสบรอกินอยู่เดี๋ยวรีบทำก่อน
อ๋อข้าวมันหมด
ทุกคนครับวันนี้วันเกิดแฟนผมนะเราจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์เขากัน เนี่ยครับมาแล้วครับ
เพื่อ
เอาซื้อเค้กมาให้
ซื้อเค้กมาให้นะ
วันเกิดเมีย
อืม เขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไรอ่านดิ ฮะ
อืม
รักทิพวดีตลอดไป
จ้ะ
เป็นไรอ่ะฮะ ร้องไห้ทำไม มันตามมาดูละไอ้มันตามมาดูละ เป็นไรร้องไห้ทำไมฮะ
ไม่ต้องทำ
<laughs> เธอดีใจใช่ไหมเราซื้อเค้กมาให้เนี่ยเลยร้องละฮะ ดีใจใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ต้องทาย
<laughs> เออเอา แมวก็เลียหัวแผลบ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  มันเลียทำไม มันหวานหรือมันเค็มหรอ เดี๋ยวเหมือนอร่อยอะ แว่นตา แว่นตาเลียหัวทำไม ไปเมียจ่ายใกล้เสร็จยัง
ขอบีบมะนาวให้หน่อย
สองแสบหิวมากแล้วตอนนี้ มาเรารีบทำกันดีกว่า ได้ยังเธอ
อืม เปรี้ยวมาก
พระเอกของเรา นะไปหาสิ่งนี้มาโดยเฉพาะ
เยอะ
กระดองนี้เรากินได้หรือเปล่าเธอ ฮะ
กินไม่ได้
กินได้ใช่ไหม ตำทั้งกระดองเลยพี่ นะเราก็ต้มปูหน่อยหนึ่งเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคเขาสักหน่อยนะครับแต่ปกติที่แม่ค้าทำอ่ะ เขาก็ ไม่ต้องต้มหรอก เขาสดๆเลย เอาอะไรมาติดผมเนี่ยฮะ
อืม
เอาอะไรมาติดผม มาครับทุกคนตอนนี้เมนู ส้มตำใส่ปูปลาร้านะครับเสร็จเรียบร้อย
อืม ก็ทำมาแล้วก็
มา กินกันดีกว่าพวกเรา
มานะคะ
ล่ำมึงหิวยังวะ
หิวแล้ว
หิวแล้วนะ ไอ้ต้นก็หิวแล้วเธอเร็วๆหน่อย ล่ำบอกไอ้ล่ำหิวแล้ว เดี๋ยวถ้าเธอช้าเดี๋ยวไอ้ล่ำกินเธอนะ
ไม่กิน
ล่ำมึงจะกินเมียกูนะไม่ได้นะ
ไม่กิน
<laughs> มาเธอกินเลย มันหมานมันหมาน อ๋อ นี่ ใบนี้ที่ผมเก็บมา เข้ากันมาก ใครไม่เคยกินใบนี้ลองกินดู ลองปูหน่อย ปูสดๆจากลำธารครับ อร่อยเหรอ มามี่ เธอเค้กอร่อยไหม
อืมเค้กอร่อยอ่ะ
แว่นตามันอยากจะชิมอ่ะจะให้แว่นตาชิมสักหน่อยหนึ่ง เห็นไหมมันร้องมันขอ
ไม่ให้ชิมแฟนซื้อให้
ให้แว่นตาชิมหน่อย
น้ำตา
แว่นตาโอ้โห โอ้โห หวานหวานหวาน
มันเหมือนเป็นรสกาแฟเลยอ่ะ
แว่นตาชอบกิน
มันเหมือนเป็นรสกาแฟเลยอ่ะ
ตอนนี้เรียบร้อยพี่ส้มตำนะแล้วก็ล่ำกินเลยนะเค้กอ่ะ ต้นกินเลยนะเค้กอ่ะ <coughs> นอนเรียงกันเป็นแถบเลยดู เนาะ ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนวันนี้ก็พักผ่อนวันสบายๆนะก็วันนี้วันเกิดทิพวดีก็เข้าวัดทำบุญนะเสร็จก็ ซื้อเค้กมาให้ทิพวดีนะครับ นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปที่ไหนกันอีกก็รอติดตามชมกันนะคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะพวกเราลากันไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ